สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ B-MED Shop ช่วงสาระความรู้ 10 ประโยชน์จากการกินไข่ต้มกินทุกวันดีต่อสุขภาพทุกวันค่ะ 10 ประโยชน์ของการกินไข่ต้มมีประโยชน์อย่างไร ข้อที่ 1 นะคะ 1. ไข่ต้มมีสารอาหารมากมาย ที่จำเป็นต่อสุขภาพมากเลยนะคะ ในไข่ต้มสุกเนี่ยจะมีสารที่อุดมไปด้วยโปรตีน สังกะสี ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส กรดโฟลิก เลซิทิน ลูทีน ซีแซนทีน วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน B2 วิตามิน B1 วิตามิน B12 วิตามิน D และวิตามิน E ซึ่งสามารถ ช่วย ระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นการทานไข่ต้มวันละ1ฟอง ก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเพื่อผลดียิ่งขึ้น ควรทานคู่กับอาหารชนิดให้ครบทั้ง5หมู่นะคะ มาด้วยกันข้อที่2นะคะ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ไข่ต้มสุก1ฟองเนี่ยจะอุดมไปด้วยโปรตีน6กรัม ซึ่งในโปรตีนเนี้ยจะมีกรดอะมิโน ที่แบบว่าช่วยให้ร่างกายเสริมสร้าง และช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อในร่างกายของเราให้แข็งแรง ให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ควรทานให้แบบว่าบ่อยๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือว่า คนที่ เข้าฟิตเนสบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็จะสามารถช่วยการลดการฉีกขาดของกล้ามเนื้อของเราได้ค่ะ ค่ะ มาต่อกันได้เลยที่ข้อที่3 ไข่ต้มสามารถช่วยให้กระดูกแข็งแรงได้ เพราะว่าไข่ต้มสุกมีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีวิตามินดี ซึ่งวิตามินดีสามารถช่วยดูดซึม ให้ร่างกายสามารถใช้ประโยชน์จากแคลเซียมและฟอสฟอรัสได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ มาต่อกันข้อที่ 4 ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ธาตุเหล็ก วิตามิน A วิตามิน D เป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง อีกทั้ง ช่วยให้การผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงในร่างกายเป็นไปอย่างปกติค่ะ มาต่อกันข้อที่ 5 ข้อนี้ใครที่ลดน้ำหนักมีควรฟังเลยนะคะ ข้อนี้คือช่วยคุมน้ำหนักค่ะ ไข่ต้ม 1 ฟองจะให้ปริมาณแคลอรี่ อยู่ที่ประมาณ 70-75 ซึ่งแคลอรี่ตัวนี้คือให้พลังงานน้อยมาก ซึ่งเป็นตัวเลือกของคนที่กำลังลดน้ำหนัก อยู่นะคะในข้อนี้ และข้อที่ 6 นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ ไข่ต้มอุดมไปด้วยไขมันดี อย่างเช่นโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นไขมันที่ดีต่อร่างกาย พร้อมยังช่วยบำรุงให้หัวใจแข็งแรง และยังช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดไม่ให้สูงเกินไป ซึ่งหากร่างกาย มีไขมันชนิดนี้ในเลือดสูงเกินไป ก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและมะเร็งเต้านมค่ะ มาต่อกันข้อที่ 7 นะคะ ช่วยบำรุงสมอง ไข่ต้ม 1 ฟอง มีโคลีนมากถึง 20% ซึ่งสารชนิดนี้จะมีส่วนในการช่วยบำรุงสมอง ป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ และ มีส่วนสำคัญต่อกล้ามเนื้อ เยื่อหุ้มสมอง เยื่อหุ้มเซลล์ และเซลล์ประสาท ซึ่งเมื่อร่างกายได้รับสารชนิดนี้ในปริมาณมาก ก็จะยิ่งช่วย บำรุงสมองให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ มาต่อกันข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 ช่วยบำรุงสายตา สารอาหารอย่างลูทีนและซีแซนทีนที่มีอยู่ในไข่ต้ม ช่วยป้องกัน จอประสาทตาเสื่อม และยังช่วยความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกอีกด้วยนะคะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน